สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พอๆกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ ขัดใจเมียบ่ได้พี่น้องเอ้ย เมียเพิ่นอยากกินตำมาม่า ให้เขยหล่ามาดังไฟห้อยเขยหล่าบ่มาดังมาดังเองจะได้ว่าอยากแฮง แต่ว่าได้ให้มาตำคือเก่า เพิ่นดังแต่เฮาตำเดี๋ยวเฮาสิตำมาม่าให้เมียกินพี่น้องสิให้เพิ่นกินกับลูกสองคน สิตำให้สุดฝีมือเลยเนาะ สิตำให้สุดฝีมือของ สามีคนหนึ่งสิเฮ็ดให้ภรรยาได้ เอาฉันละเจ้าสิตำเองบ่ซะ
เจ้าตำ
น่าเห็นบ่
เอามันคือเปียกเลยสอบทอง
พอแล้วต้มมาม่าซื่อๆบ่แล้วบ่เสียดายถ่าน
โอ้ย มันมันถ่านมันอยากอันนั้นมันเป็นยัง
โอ้ยเจ้าล้างพื้นแล้วเจ้าเฮ็ดให้มันเปียกบ่จ๊ะ เดี๋ยวเราสิทำเต็มที่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดอะไรก็อยากกินข้าวแล้ว <laughs> ยังบ่แล้วยังจมอยากอยู่ บอกให้เขยหล่ามาดังหน่อยไปนอนเฉยแล้วบ่ได้อยาก สุด
จะบ่แพงข่อยบ่เฮ้ย
สุดท้ายได้มาดังเอง
จะบ่แพงข่อยบ่จะให้
เพลงก็ซั่นสิตำให้กินบ่ เนาะพี่น้อง แผนพี่น้องเอ้ยตอนแรกเขยหล่าสิตำให้น้องสลากิน บัดนี้มีน้องเอิญขึ้นมานำ
สบายดี
ร้อยเอาน้ำให้แม่ดูลูก
น้องเอิญจักเพิ่นมาแต่ทางใดเพิ่นก็เลยแวะมา
เอาน้ำให้แม่ดู ในตอนปลาแดก
ก็เลยสิให้เพิ่นตำบัดนี้เนาะเฮาก็สิบ่ตำ
ครั้งแรกนะสิเป็นตะกินจิบ่
ห่วย แล้วแต่เด้อเฮาบ่ได้กินนำเนาะพี่น้อง
คันคันนกลีกนะบ่โอ้ยหายห่วงคันมอนตำนะ
อืมไปไสซะ
อยู่ลุ่มเลย
คือบ่เห็นขี่รถกายไป
มันกินกันใช่
เสียงเลยนะ
เออขี่รถอันมอลิอันใด
เออ
<laughs>
จักฮอจิตกาถือเดี๋ยวนี้เขาคือนั่นถึงมา
ห่วย
ประมาณเจ็ดห่อ
จะกินน้ำมัน
หมอเจ้านั้นเขาเจ้าก็ขึ้นมา
เขาหยันเข้าประมาณมันสีเสียซื่อๆเนาะเอิญ
เออ
อันนี้ก็บ่เอิ้นฮอดผัวขึ้นมา
อืมมาสื่อ
ผัวก็บ่ได้ถามบ่มากฐินไปหยังกะ
บ่เธอเอาจริงโทรไปกะเธอเปิดกล่องดิ
มันตีอยากมันกินหมักหุ่งเด้อ
เออ
เขาก็ได้ยินอยู่
ถ้าเบิ่งพี่น้องสิมีจักคนเนาะ กำลังตามขึ้นมาอีกพี่น้องพวก
ไอ้บ่เอิญ
ในใจเขาลงเลย
น้องลุงกับ แม่น้องแทนแล้วก็น้องแทน ขึ้นมาอีกสาม
มันชุกนะบอกเออจริงอะ
จุก
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักผู้ใดสิเป็นคนตำเดี๋ยวนี้ <laughs> สิเปลี่ยนแม่ครัวเลย
ยังเจรจากันบลงโต
ยังบ่ลงโตสิเปลี่ยนแม่ครัวอีกแหละ
ใส่เลย รีบป่ะ
อืมมานอนอยู่
แตกเลย
ทำไมเธอหน้าขาวจัง
ยังแม่
ปลาหมักพริกพี่น้องหมักพริกสิตามนี่
เอาเลย บ่เอาออกในเอิญมึงอย่าเวอร์อะไร
หมักพริกเฮาประมาณสองกรัม ร้อย
น่ะน่ะบ้านนี้บุ้ย
เมื่อกันเด้อ
ร้อยให้น้องนะ
เมื่อกันเด้อ อย่า
ร้อย คือให้ ให้แล้วน้องนะ
เอาลูกตามหน้าลูกจ้ะนะ
มาตัดไหม
อืม
อืมก็แซ่บ
อะไร
มีกันมีเปลี่ยนกันตำแม่ครัวจักสิเป็นคนใดเนาะ
อันนั้นยี่ใส่กะติ
หลวงเด้โอ้ยโอ้ย
ลงมา
สุดท้ายเป็นน้องลุงพี่น้องเอ้ยเป็นคนตำ ตั้งแต่เขยหล่าตอนแรกเป็นน้องเอิญวันสุดท้ายเป็นน้องลุงนภา
อ่ะเอาลูกเอาเอานี่อ่ะลูกเอาเกลือมาใส่นะ
เขาอยาก เขาอยากกินบ่ได้
อ่ะลูกเอาเกลือมาใส่น้ำนี่เอาเกลือมาใส่น้ำ
ยันยันยันกินได้ผู้เดียวบ่
เออยังกินได้เพียเดียว
เทใส่ลูก มาลูกมาแม่มาแม่อาหารมา แม่ให้กินมา
จะเป็นพากันนั่งค่ะ
สูตรเพิ่นนี่ก็โอ้สูตรน้องลุงนี่ก็อยากนักนัวเด้อพี่น้อง <laughs> นัวกับสมเด้อ
เออแม่จับแม่
ชาจ่อยสอง
นัวกับสมเด้อนี่เด้อ
เฮ้ยมันกำลังจ่าวค่ายรถอัน ซื้อสิบุญบ้าน
เออ
ไผเจ้าใครรถเดี๋ยวนี้ ชื่อชินบุญป่ะ
หาเงิน หาเงินบุญบ้านแน่เออ
บุญเดือนสามนะ
เจ้าเจ้าเจ้าพาลูกพนา พันตัวนี้ซื้อมาใหม่ ซื้อเท่าไหร่นะนะ หกพันห้า
สิมาขายสี่พันสอง
สองพันสอง
หกพันกับขาย
<laughs> ลูกทืนกับยามันบ่
เออขั้นได้เดียนนะพอพอได้เงินเนาะ
เงินต้องการเงินด่วน
รถวีด
อืม
นี่พี่น้อง
ไหน
อืมนี่
นั่งอันเนี้ยอันจุ
โอ้ยพริกเน้นๆพี่น้องเอ้ย
เอาหน่อยมา ขอนำเสร็จ
อ่ะที่แกลงมา
อืมไอ
อืมอ่ะเออเย็นนี่เนี่ยไอร้านไอเบิดคืนบ่ได้นอนเบิดคืน
ลงมาดึง
เจ็ดห่อพี่น้อง หกห่อครึ่งเนาะหกห่อครึ่ง
บ่ต้องกินกระทั่งลูก
สู้ตาย
บ่ห้ามไอ
มา
อ่ะลูกอ่ะ
เย็ดได้เลย
เอาตื้มอีกวะเจ็ดห่อครึ่งพี่น้องเพิ่นแจ้งมาใหม่
กินบดีได้ลอย
น้องสลาเพิ่นว่าเจ็ดห่อ
มันเจ็บคอ
ใช่พวกนี้มันบ่นัวนะ
ครึ่ง สี่คนกินปุ้ย สี่คนกินเจ็ดห่อครึ่ง ถือถือคนละสองห่อเนาะ เอาเบิ่ง
รู้หรอ
สิหมดหรือบ่หมดคนละสองห่อ แต่สังเกตมีแต่คนพุงใหญ่ๆอยู่ดอก
เอากินผู้เดียวก็ส่งให้
กินอยู่ในนะสู้สั่งมา
ป๊าดน้องเอิญว่าเฮากินผู้เดียวก็บ่ครึ่งบ่หมดเออหมด
กระซ้ำหน่อย
ไงยัง ยังไม่กินดินหรอกเนื้อเทลงนี่เลย
เฮ็ดอะไรลูก กินอยู่นอกบ่
มันจะขุ่นได้
มามา
เปล่าเอาให้ขี้ปุ่มนะกระทิ้นแล้ว
มากินอยู่นอก
กินอยู่ในนะซูน ออกไปยัง
กินอยู่นอกลูกกินอยู่ใน
อยู่ไหน มาวน
เอาลูกอ่ะเขาไปนั่งกินอยู่ในไป
เอา ไปเงียบนี่
แม่ติดไปนะ อืม
ชิมดูเอิญ
อืม โอ้ยมันยังบ่
ไม่ได้เอาผิดนะ
มันยังเข้าเนื้อเข้าหนังซ้ำ
ไปกินอยู่เบิดเจ็บ
ลูกปู่บ่อยู่
อืมเจ้าคุณน่ะ
ปู่บ่อยู่ลูกอ่ะ โดยปู่บ่อยู่
เจ็ดห่อ สี่คนเอาเบิ่ง
สู้ตาย
สู้ตายงานนี่ เอาเลยกินบัดนี้อีลอยบ่กินบ่ลูก
เผ็ดอยู่
หายไปแล้วคนหนึ่ง แม่น้องเทนยังทำใจอยู่พุ่นว่ะ
น้องโฟก
เอาขึ้นเทิงตี้นั่นเฮ็ดนะ แก้มโลด
ว่าว่าอย่างไร
แซ่บแฮง
มื้อนี้เขยหล่าสิเบิ่งสาวๆกิน
เสียใจได้หรือเปล่า
กินข้าวเลยได้กินข้าวกับตำแตง
จังนั้นก็ว่าใจมีไว้
อืมต้องไวเพราะแต่เขากินมันหมด
จำ
จ้างก็ไปเอาน้ำปลามาฉีดใส่โลด บ่ต้องยาก คนเรามันกินบ่คือกันเดะ
คนลาย
น้ำมันอยู่ลุ่ม
ขาดแต่มักเล่นมักเล่นแพงตอนนี้
อืมของแพงบ่ว่ามาหยัง
แถว
มาหุงก็แพง
อืมอันนี้อัน
มีได้มาหุงต่ำบ่ ได้อยู่ดอน
อืม
อ๋อบ่ได้อึด แต่ว่าหาว่าราคามันแพง
เดี๋ยวกินเมื่อไหร่
อยู่ดอนก็คือเก่าแล้วมันบ่มีของเรา
มีตัวเย็นมากเลย
มีอยู่ดอกของเขาแหม
ห้องน้ำมีบ่
มันก็สิมีแต่ว่า
บรรณวากเฮ็ดบ่บุญเลยซ้
เขาเฮ็ดสองค่ำ
เอตามินเอตามิลง สองคำบอกเขาอยู่บ้านเลยอยู่บ้านค่ะ
สองค่ำหรือสาม เขาเฮ็ดสองค่ำเขาเฮ็ดก่อน ให้มันแล้วบุญปีนี้เลย
มาผิดได้มาผิดได้
ำวันที่สามบ่เออวันที่สามเนาะ
สามค่ำบุญเดือนสามแต่นี่เฮ็ดสองค่ำ
ที่สี่ ไปที่ เมื่อแล้วว่าเราดีเช้า
อืมอยู่บ้านเฮ็ดก่อน
สบายดีอีกรอบ
อ้าวจัด
ทำใจได้แล้วบ่
ไม่ก่อนก่อน
ทำใจซะก่อน
แล่นั่นอ้อมเพื่อน
แหลนออกเพื่อน
ยามมาอีกตี้ลุง ให้เออข้าวเต็มๆโลดเออ
เฮ็ดเฮ็ด เฮ้ยยังไงแม่
หำ
อิ่มแล้วบ่สองไอ้น้องนี่พากันกินดิบอันนี้น้องนี่กินสุก อันนั้นกินดิบ
เอางานบ่บานตู้เนี่ย
มีแล้ว งานเองแล้วแหละ
คือบ้านเฮาแหละเนาะ เอาตู้ลงไปเองงานเอง
อืมอยู่เหินไทยอยู่เหินหมันนะเนี่ย
เอองานอยู่เรือนหรือบ่
อืม
เอาซี้นเอาหยังบ่ เออ
ข้าวปุ่นลงไปเด้อ
เยี่ยมจูเฮา
ทีมรอกิทีมรอกินอีกแหละ
เรากินนี่แหละ
เฮาซื้อเอากระสอบบอกเอาลงเลย
ไปใช้ผักบ่
ไม่ได้ยัง
มีแต่เก็บก้อนดินนั่นแหละใส่
<laughs> ขี้ดินผู้ไทยบ่เอามากับบ้านผู้ไทยคือเก่าบ่เอาดีกว่า
ใครเคยเห็นบ่
นะเออนะมึงบ่มักบัว
เอาบ่วงนั่นแล้วมันยังเป็นตามืดแน่ใช่มันบ่ได้มืดได้
มาแม่ว่ะมึงยุบไปจริงป่ะ
สิยุบปัดได้น้อยก็เลยเอาบ่วงมันจากได้หลาย
เฮาก็กลืนน้ำลายกอกเด้อพี่น้องเออ
บ่
เอาบ่วงแล้วมันจังได้หลายมันจัง มันจังมืดนะจังน้อยมันสิบ่มืด
ว่าเมียนนิดเลย เอาใส่ทงเมียนตี้ไปเลยค่ะไปเคียง
เฮาสิจับอยู่นี่แหละพี่น้องเบิ่งว่าสิมืดหรือบ่มืด
อ่ะ
นะ
อ่ะอ่ะอ่ะเปิดห้องเนาะ มาพี่อ่ะอ่ะ อ้าวมาวะ โมลืมก็จะไม่ อ้าวบ่ได้เพราะว่า จอยกินนี่นี่ตี้มึงดูมันเหี่ยเสือนเนี่ย
บ่แล้วให้แม่หมอเก็บ
เอาแบบ ทำแต่สวด
เปิดหาหยังอะน่ะ
น้อยน้อยอย่าเปิดตู้เย็นลูก
มีแต่หมักถั่วและกินบ่ไอหมดคืนได้
อย่าเอาไปเลยอย่าลอยเลย
นะ
เออ ยาลูกสาว ไอกลางคืนนะไอหมดคืน
ทำไมมันทำไมมันบอกอย่า บางครั้งคือการไอซ้อมขึ้นเลย
เออ โอ้ย
โอ้ยไอกระดักกระโดด
จนบ่คืนนี้ก็จนบ่ได้นอนซะว่า
บางครั้งคือกัน
ชอดอยากแจ้ง
ซอยจะแจ้งจนได้นอนแน่บางครั้งก็ได้
อืม มาไม่ได้เยี่ยมเนี่ย
เจาะเข่าหมดเลย
แต่หัวแรงแบบไม่จริงเขาคือบอกอายพอ
เอา
บัดแจ้งบ่อาย
ใกล้สิแจ้งไปได้นอนบางครั้งนะที่นอนมาใกล้สิแจ้ง
มันดึกมามันก็ไอตีบอ่ะ
เดือกมาแบบอากาศเย็น
อืม แต่น้ำพริกลายปานนี้ยังมันจะเผ็ดนะซุป
มันจมนะคะ
นะ
หมักพริกมันบ่เผ็ดเนาะ
เอามาเบิด
แต่ย้านแต่ในมันแหล้วมันในหลายก็ดอก
จะสดลายๆคือเฮารู้เฮาผู้สดลายนี่
เริ่มเผ็ดแล้วบ่
อืม
ทำเขาหอดเลย เนาะ นักเลง
นักเรียน
อย่าพากันย่างติแหละ
นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่
นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่
ไม่เฮาใส่เบอร์ตัวน่ะ
เรียนกินบ่ได้อืม
กินบ่ได้
มึงบอกมาลายวะ
อืมแป๊บนึง
ไม่มาแล้ว
โอ้บ่เป็นตาเมิดเด้
ไปหาปู่อยู่บนนอน
เบิ่งล่ะ
หนู
ปู่ปู่จ้ะ
ไปหนู
ไปปลุกหาปู่บ่
ไปเอิ้นหาปู่ปู่ปู่
หนู
อืม
จ้ะ
ไปของนี่
โจทย์เอิญ
อ้อย ผู้ต่ำก็เป็นยืดแข้งยืดขาเลยบาด
นี่มึง
มันนี่เมื่อเด้อลูก
อันนี้โคกที่สองเลยนี่
ของที่สองของมาม่ามื้อนี้
จักห่อบ่ เจ็ดห่อเป็นเจ็ดห่อเป็นสิบเจ็ดห่อ
เจ็ดเจ็ดห่อ
เป็นสิบสอง เป็นสิบสอง
เป็นสิบสอง
แหกสู้ตามอยู่หลุมสิ
เออ โอ้ยโพดว่าพากันกินเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อนี้นะพี่มีแต่พากันเมามาม่าพี่น้องพ่อคนสิอืด
เออ บ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยกินมาม่าแทน
ร้อยเข้ามาร้อย
บางครั้งสิลงให้ไม่ง่ายบ่ เออง่ายก็ง่ายอย่าลงเด้อ เดี๋ยวแม่ลงน้ำก้นเด้อล่ะเด้อ เออเออ
เมื่ออยู่เลยย่างลงไปหาแม่ใหญ่แล้วไปเฮาก็ออกนอกเบิ่งคักเลยพี่น้องบ่เป็นตาเมิดดอก ไปแล้ว เอียงเฮ็ดหยัง กับกล้วยกับปลา ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องเขยหล่าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ้อกันคลิปหน้าสบายดี